โอเคแล้วสวัสดีครับก็อยู่กับ ผมนายเอ็มคอร์สนะฮะมาจากรายการ MCG นะฮะหรือ แมคคอร์ด Gamer TV Channel นะ โอเคก็อยู่กับ คุณนิวแล้วก็คุณโอมนะเหมือนเดิมวันนี้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับคลิปที่แล้วแม่งเกรียนกันนะครับใช่ไหมครับ
อืม
คลิปที่เราจะไม่เกรียนแล้วใช่ปะ
ไม่เกี่ยวละ
ผมถ่ายเลยปะเนี่ยให้ผมถ่ายเลยป่ะเออ
ถ่ายเลยคุณก็ถ่ายไปดิ สองจอนะครับ
เฮ้ยถ่ายพร้อมกันเลยดิสองจอถ่ายใหม่แม็กถ่ายใหม่
ไม่เอาเอาเลยข้าถ่ายแล้วเองก็เอาไปดิ
เออก็ได้ก็ได้
ครับเราก็ถ่ายสองจอนะ โอเคแล้วก็ทำน้ำก่อน
ใครอยากดูก็เดี๋ยวส่งลิงก์มาให้นะครับผม
แล้วก็เทลาวาไป
แต่ว่าแต่ part ต่อไปเราไม่ทำให้ดูครับใช่
ใช่
part ต่อไปเราไม่ให้ดู
เฮ้ยถ่ายไหมถ่ายไหม
เป็นแผงที่ผมใช้ผมไม่แจกนะฮะ หาเอาเอง
ใครจะได้หาเอง
โอเคตัดไม้ครับผมตัดเองครับคราวนี้
เชบูเชบู
สวัสดีครับ จะมาถ่าย Minecraft นะครับ CPR นะครับรายการ CPR
กินทำเองนี่ทำไม่ครบ
จะมาทำสองจอเนาะสองจอ ตอนนี้มีสองจอ โอเค
ใช
part เดียว่แต่ part สองไม่ให้ใช่ป่ะ
นะ
part สองไม่ให้
ครับเฮ้ยอย่าบังดิ
ได้แค่ part เดียว
นี่
แต่จอสามไม่ให้เว้ย
ไม่
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
รอ
ติดหัวตาย
โอเค
ตกโลกอีกแล้ว
นี่ขอให้คุณหน่อยจะ
ติ้ง
ตกโลก
คุณ
สูตรเต้นไปนะ
ตกโลกแล้วบอเวนเลย
ครับโต๊ะครับก่อน
เอามาให้หมดก็ได้
โต๊ะครับ
เรตติ้งไม่ตรงมาก็ขอเสกด้วย
ไม่เตะครับ
เฮ้ยอันนั้นขอโทษนะครับอันนั้นขออภัยนะครับ
แต่บินขึ้นมาได้เธอตกโลกอะ เกิน
โอเค มาแล้ว
นี่ไอโอมมึงเป็นหน้าที่คนเดิมมึงไปขุดหินเนี่ยขุดหินเนี่ยเอาไป
อ๋อ ใช้จะใส่ฉายาเปล่าฉายา
ที่ ไม่เอา เราไม่เกลียนแล้วพานี้
ช้า เอามาดิเขาเอ้า
อะไร
เอามา มา ราชบูเอามาดิ
อะไร
เอาทุกคุณมาเอาชุดมา
เออเฮ้ยเป็นไรโอเคเอาที่ขุดอยู่ใต้น้ำเอาไปเก็บเอาเอง โอเคจะมืดละเร็วจังเลย
อร่อย
เดี๋ยวต่อพื้น
อ๋อ มันนานแล้วก็ต้องเอาตอนบ่ายๆแล้วกัน
เฮ้ยเกรียน
ก็ตอนไม่ว่างอะตอนแรกพอจะเข้ามากันได้เฮียมแทบจะมืดแล้ว
เกรียน
ดูเลยจะมืดแล้ว
ปรับไม้แป๊บ
ฮ่าฮ่าเฮียย
ไม้ผมเมาต้องขอไม้ผมเบาต้องขอไปด้วยนะปรับไม้แป๊บ
ฮาเดบิงแบง ครับไม่กากยอม
อะไรอะไม้แม่ง อะไร
มาจีนแดง
จีนแดงแม่งดี
มาจีนแดงแม็ก
จะตุ๋ยดิ
<laughs> จีนแดงมาจีนแดง
แล้วเดี๋ยว
<laughs>
ฟิวชั่น
ต้องเปิดเพลงครับต้องเปิดเพลงครับมันจะได้อารมณ์
เพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูในคลิปผมกัน
ฟิวชั่น
เฮ้ยอย่า
เพลงอะไรอ่ะ
บังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เปิดเพลงด้วยนะครับเปิดเพลงเดี๋ยวค่อยเปิดเพลง
เปิดไปดิ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงตอนเนี้ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วเว้ย
แต่เนี่ยในจะมันจะไปนรกได้ไงเราไม่มีเหล็กอ่ะ
อ่ะแล้วก็ไปขุดตรงนู้นนู่นอ่ะ
ไหนตรงนู้นไหน
นู่นเห็นมันอ่ะ
ตรงนั้นมันไม่มีเหล็ก
มันมี obsidian เอาเหี้ย
แล้วแต่แล้ว เฮ้ยขุดเป็นไหมเนี่ยขุดเร็วอะ
ไม่ เป็น
เออ
อะไรวะ
แก่แก่แก่
คนมันช้าเกินคนมันช้าเกินนะ
แหม
เราจะไม่แจกแมปครับเราจะไม่แจกแมป
เอา อ๋อ
ใหม่เลยอุดน้ำ
ถ้าแจกแมปแล้วจะพูดไม่ได้
เอา
ใหม่เลย
โอ้โหใหม่เลยครับต้องขออภัยด้วยนะครับเอาใหม่หมดเลย
อ้าว
กล้าครับ
เฮียนี่ขุด
เฮ้ยขอเอาขุดดินก่อน
กล้าครับผมกล้า
เฮียนี่ขุดมั่วเลยเฮีย
ระวังระวังตกนะระวังตก
ฮะอะไร อือหือ
ระวังตกระวังตก ทำที่นั่นก่อน เอาไว้วัน
อยากรู้จะเอาเหล็กจากไหนวะเนี่ย
นะเดี๋ยวไม่ต้องใช้เหล็กก็ได้ <laughs>
อ๋อใช้ ไฟเผาเหรอ
เออ
ไฟลาวาเผาเนี่ยนะโหไปเฮีย
เก้าก้อนเก้าก้อน
เอ้
เออทำไมจะทำอย่างเงี้ย
ย โอ้ยรอด
ทำบ้านข้างล่างด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ยขออภัยด้วยนะครับที่ผมขอหายของหาย
รอดแล้ว
นะครับทำไงดีครับของหาย
ไม่เตะครับเขาใหม่ได้ไม้อยู่
หายก็สิ
ตกโลกอ่ะ
กันตรงนี้ไว้เบิกนี้ไว้ดีกว่าเดี๋ยวเรามีน้ำไว้กลัวอะไรล่ะ เออ
กลัวไหม ทำไมเราวางมาช่องเดียว
ล้าง เฮ้ยเฮ้ยรอดแล้ว
ลงวางไปแล้ว
ขอได้ขุดหน่อยดิ
ไปคาบเอาเลยในกล่อง
ไปครับ สิจากเกียนครับจากเกียน
เรียนรอเลย
ไปคาบเอาในกล่องนะ
จะหมดเอาไม้อ่ะหรือจะ โอ้ไม้แม่งเลย
ล็อกออกเลย
ครับก่อน
ดื้อดื้อดื้อ
ใครอยาก ขุดนะขี้เกียจขุดแล้วไม่ชอบขุดอ่ะ ไม่ชอบขุด เอาเกียร์ทีดีอ่ะเอาเกียร์ทีดีนะเกียร์ทีแล้ว
นะเดี๋ยวก็รู้
นะเกียร์ทีแล้วนะตอนเนี้ย
ผมใช้แฟลชถ่ายครับไม่ได้ใช้โปรแกรมเกียร์เหมือนคุณนะ
พระสองสร้างบ้านพระสองสร้างบ้าน
นะเกียร์ทีแล้วน่ะ
ผมใช้แฟลชถ่ายครับไม่ได้ใช้เหมือนคุณนะ
โอ้ยเฮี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 ย
แบบ
อ๋อ fuck
แบบถ่าย
อ้าวที่คุณกูโดนคุณเองก็ได้
โดเจอ
เบเบ้
ตัวแค่มีเลย
อุ้ยเกินนี้เลย
ออนตีนอฟโฟเลย
เอาหินไปครับนั่นก่อน
สองอันเองครับอะไรอ่ะ
<laughs> รอ
<laughs> ต้องรอต้นไม้โต
เออใช่แล้วครับ
แบบนี้ไม่มีเควสหรือเปล่า
ใช่แล้วเราต้องรอต้นไม้โตนะ
แบบนี้มี quest นะ
เออใช่ไง
แต่เราไม่ทำ
โอ้โห
ไกลตัดแม่งเลยอะ
คนดูเขาบอกว่าภาพสวยมากเลยนะ <laughs> เราเล่น
สวยฮะเป็นรูรูหนึ่งอะนะ
เรา ใส่ไปหลบไปก่อนโทษครับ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 โทษหลบไปก่อนหลบ
เฮ้ยใจเดินตรงนี้นะกดชิป
เย็ดอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
ว้า
เฮ้ยเอ้
โอ้โห
ย
ลงรับแล้ว
ใครขุดตรงนี้วะเนี่ย
โอ้
ใครขุดตรงนี้วะเนี่ย
แล้วมึงก็โอ้ตกเลย
อย่างนี้ไง
แปะ
ของเราว่าตาย ร้อนแรง
ตะกล้องตกเลยนะ
อะไรข้ากระตากล้อง
ผมตากล้องชาแนลผม
กล้อง กล้อง
อย่ามาสนใจ
ไป
มันนะสนใจเทนนะผมดีกว่าอีก
ปิดแชทก่อน ปิดแชท โอเค
ปลาทอดแบบไม่มีก้างแบบทิ้ง
อะไรเสกมาทำไมเนี่ย ถ้าตกก็ตกตรงบ่อนะบ่อปลาเดี๋ยวจะทำบ่อปลาแป๊บนึง
เลิก ในลาวา พอปลาในลาวารู้ค่ะสามารถยืนบนลาวาได้ดู
เดี๋ยวแกเกรียน
จับตก
เอานี่ขุดใหม่ก่อน
ที่ขุดดินเลยโจรจัดอะที่ขุดดินเลย
อะไรมัน
ชุบแมงหักเลย
เขาดูกันนะเว้ยเฮีย
ข้างเทวใต้น้ำ
เดี๋ยวตักน้ำ
เฮ้ย
อืมต่อย
ล่วง
ต่อย
เอ้ยเฮียเกือบ
มันถอยไอ้ต้อยไอ้แม็กมันถอยอ่ะ
ต่อย ไม่ในน้ำเหรอ
ลงไปใต้น้ำไอ้เหี้ย
ทำบ่อน้ำนี้เลยดีกว่า
โอ้ย
จะได้หาอะไรกินสักทีเอาบ่อปลาแม่งเลย
ลาวา
ตกได้เหรอ
ทำไมน้ำมันที่สุดตรงนี้
เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้
เราต้องขยายดินเพิ่มอุ้ย
อ้าวลิงตก
ไม่เด็กมาแล้ว
<laughs> โอเคโอเคโอเค แล้วทำตรงนี้เป็นทางไปนู่น
อื้อหือชบู
เพราะเรามีเตาเผาแล้วเราไม่ต้องห่วงแล้ว
ก็ลืมไปทีทีอันนี้ว่า
ทำให้ขุดหินนี่เด้อ
ทำให้ขุดดินแป๊บ
โอ้โหที่ขุดดิน
ที่คุณดินที่คุณดิน โอ้ยฮะ
มึงเอาดิน
นะเป็นเกมเดียวอ่ะ
เผา
อะไร
ที่เป็นเกมทีละ
ไม่รู้เดี๋ยวดูเอง
ไปดูกันค่ะแบบนี้
เดี๋ยวข้าทำประมาณแล้วต้นไม้โตอ่ะแล้วก็กด โอเคกดออกกดแบบ พาร์ทหน้าต่อเลย
ถ้าเรา10 นาทีพอนะ
10 นาทีเหรอ
เออ
ข้าอาจจะเลยเป็นได้
ตอนนี้เขาเจ็ดตอนนี้เขา
เอ็งไอ้แม็กไอ้แม็กมันต้องเล่นมัน10 นาที
ตายตายตายแล้วกูเออ
ของไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดแม่
เฮ้ยลืมเปิดสัตว์ เออ
แม็กเอ็งเอาที่คนอะไรมั่งอะ
โอ้ยโอ้ย
มานี่เลย
ทีเลย
แม็กเอ็งไม่จะดินเหรอ
ดึง
อ่ะเอาไปของไงไม่เหี้ย
ปิด ไหนไหนไหนที่กดดินออกมา
Welcome and to Fire เปิดประตู
ขุดตรงนี้ออกนะเอ้ยเหี้ย น้ำ
อืม
ตายตาย
เฮ้ย ทีพีดิได้ปะทีพีได้ปะ
ได้
เอาเดี๋ยวดิเออขอบใจมาก เอาออกอันนี้อุดไว้ โอเคเราย้ายของไหมหรือตรงยังไม่ย้าย
เฮ้ยมาขยายตรงนี้เฮ้ยแม็กเอ็งมาขยายดินตรงนี้ให้หน่อยดิ
ตกด้วย
แม็กมาขยายดินตรงนี้ให้หน่อย
ไหน
ตรงนี้ได้ใครโดดเนี่ยตรงนี้เนี่ย นี่ทางนี้ให้หน่อย
เดี๋ยว
ขยายให้หน่อยมันแคบ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราว่า
ระวังระวังนะเว้ย
เนี่ยแถวเนี้ยสะพานอะแถวสะพานเดี๋ยวร่วง
สุดเสียวเหลียวสันหลัง
อุด
เดี๋ยวโอ้โหสุดเสียวเหลียวสันหลัง
โอ้
นี่ตรงนี้ได้
เดี๋ยว
อ่ะ
แม่มาขยายให้หน่อยดินอะ
เดี๋ยวดิ
เนี่ย
ขยายดินตรงไหน
เอาดินมาดิ
เนี่ยอันเดียวเอง
แถวนี้ขยายให้หน่อย
นี่เรามีดินเยอะแล้วนะไม่ต้องห่วงแล้ว
เราไม่ต้องห่วงแต่ที่จะตกแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยทำไมที่ขุดทำไม จะขุดได้ไหมเนี่ย
ทำไมสปามันแปลก
นี่น้ำเยอะแล้วสบายแล้ว เผื่อตกไปจะได้ไม่ต้องนั่นดินเยอะแล้วไว้ทำอะไรดีดินอะต่อเติมนี่ไหม
ทอง อุ้ยก็ต่อ
ทิ้ง
เฮ้ย
เติมไงอย่าทิ้งดิดินมันคอยขาดแคลน
ทอง ทอง ทองสัตว์เจอทอง
ไอ้แม็กมึงโคตรประหยัดเลยใช่ไหมเนี่ยใช้ดินทำ
เออใช่เลย
ดินมันไม่ค่อยมีนี่เดี๋ยวทำฟาร์มไหมนะ
ฟาร์มเลย
มี quest ด้วยนะ
ต้นไม้โตยังไงเดี๋ยวโตแล้วจะได้กด
แบบนี้มี quest ด้วยนะ
ออกเลย ไม่ต้องรอ
เก็บนาทีแล้วมาร์คเก็บนาทีแล้ว
เองเหรอ
เออ
โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ part หน้าเราทำสะพานให้เสร็จเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ